ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะคะผม นะวันนี้ผมจะมา ล่าค่าหัวด้วยผลทรายนะคะผม นี่ผมก็จะล่านะคะผมนะว่ามันจะโดน nerf จริงไหมนะคะผม นะ โอเค ทุกคนก่อนที่จะไปล่าเนี่ยเราดูพวก stat เรื่องของแต่งกันเลยนะทุกคน อันนี้เป็นส่วนของ stat นะก็จะเป็นนี่เลยนะคะผมนะเป็นของสายผลนะทุกคน หมัดเลือดแล้วก็ผลเนี่ยตันหมดเลยนะ ส่วนของแต่งเอาเป็นแว่นโดฟา นะแล้วก็บวก stat เนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับนะสำหรับ หมัดเลือดพวกอะไรนี่แล้วก็ค่าผลปีศาจนะครับผมถ้าเกิดใครมีผ้าคลุมหนวดดำก็ใช้ได้นะ หรือถ้าเกิดใครไม่มีผ้าคลุมหนวดดำแล้วก็ไม่มีแว่นโดฟาเนี่ยก็เอาเป็นผ้าคลุมคาตาคุริก็ได้นะครับผม นะแล้วก็บวกค่าผลปีศาจก็คล้ายๆกันอยู่นะ
Okay.
มาทุกคนก็เดี๋ยวไปเริ่มล่ากันเลยนะครับผมนะ ตะกี้ผมเห็นคนอยู่ตรงนี้เลย อ๋อเขาอยู่กันตรงนี้ เราจะรอเขา PVP เสร็จ แล้วเราก็จะ PVP ต่อกันเลยนะ เอาอยู่ดีเดินหนี วัดเอาผมต่อเลยกัน ผมเห็นคนใช้ skill ผลได้อยู่ทางนู้น เราจะไปฆ่าผลได้กันก่อนเลยแล้วกัน ไปขึ้นไปด้านบน ผมเห็นหน้า skill จะยิงอย่างนั้นนะ แล้วเพื่อน ว่าทุกคน ตอนใช้ผลทรายน่ะ ก็จะกระโดดไม่ได้อะเห็นปะ skill X ตะเกะ ผม combo พลาด อันคนเราที่ผมสังเกตมานะตอนเรา ใช้ skill ของผลทราย X เนี่ยก็คือ เราต้องดูที่ damage นะครับผมนะ มันจะมี damage อยู่ ตอนในที่เลข damage หมดนะก็จะเดซองจันได้นะครับ ไหนจะดูนะ อันนี้คือยังไม่หมดใช่ปะหมดปุ๊บก็จะเดซองจันได้ โอ้โหทุกคนเกือบโดนลัด ก็การเล่นผลนี้นะคะผมนะ ก็ combo เหมือนยังไม่โดน nerf เลย แต่ต้องใช้ทักษะนิดนึง อะตายไปอีกหนึ่งศพ ต้องใช้ทักษะในการเล่นนะครับผมนะใช้ skill X ให้แม่นๆทีนี้คุณก็จะโหดขึ้นมาทันที เดี๋ยวนี้ผมเห็นตอนผลทรายโดน nerf ก็แทบจะไม่มีคนเล่นเลยนะครับผม นะผมไม่เห็นเลย มา โดนโอ้โหโดนเดซองจัน ไม่ใช่โดนเดซองจันโดนคาบูชา เกือบ เราเอานี้มาอยู่แถวๆนี้ก่อนเผื่อตรงนู้นอยู่ดีโดนใส่ skill แล้วก็ต้องกะจังหวะนะครับผมนะการเล่นผลทราย skill X นี่ตอนเขาพลาดแบบนี้ โอเคจุกไปก่อน Come on วีแน่นอน ไม่โห อันนี้ผมก็เล่นเป็นกระบัดมังกรแล้วก็โซเคนนะครับผมนะ ตอนเรา combo แบบเผื่อ skill หมัดมังกรกระเด็นไปไกลแล้วก็ใช้ skill stun ได้ โดยใช้โซเคน stun นี่แล้วก็ตอดไปได้นะครับผมนะ skill Z skill Z ใน combo ซ้ายแล้วก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ตอดไปได้ ถึงแม้จะโดน nerf แต่ก็เล่นได้เหมือนเดิม เออ ยิงไป รอจังหวะ จับสวยโดนแล้วทุกคน Skill ผมพลาดไปนิดนึงก็คือผมช้าไปตะกี้ skill Z ของไอ้นี่หมัดมังกร แม้โดน nerf damage ก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมเราต้องรอฮิตหมด ที่การเล่นผลทรายนั่นคนก็คือ มันจะมีแต้ม damage อยู่ใช่ไหมทุกคนเห็นปะตัวเนี้ยเห็นปะ เราต้องรอให้ตรง damage หมดนะคะผมนะตรง skill X ก็จะมี damage อันนี้คือมีเห็นปะ ตอน damage หายแล้วก็จะกระโดดได้นะคะผม นะ อ่ะ อันนี้ก็คือรู้ที่การเล่นผลทรายแล้วมันก็เล่นง่ายนะคะผมนะ เขา PVP กันหรือเขาเล่นกันนะ What อ๋อ เราลองท้าเขาไปดูแล้วกัน PVP มิ PVP มิ What the fuck นี่ภาษาอะไรกันตัวจริงไหมนี่ โล ตื่นเต้น <laughs> ฮะ รู้สึกว่าเขาน่าจะรับคำท้าผมนะแบบนะ ใช่ Come on จับ นั่นคืออันนี้ก็จูไปก่อน ไปโดนคนอื่นเฉยนี่ไง ปะรอฮิตหมดกระโดดได้ เรียกว่า damage เห็นปะโอ้โหโซเคนผมพลาดไปนิดเดียว ตายเรียบร้อยครับ รู้สึกว่าเมื่อเขาจะ PVP ต่อด้วย ว่าคนที่ PVP กับผมได้นะน่าจะรู้จักผมนะ น่าจะ จะบอกเลยตัวจริงไหมนะ จับไหมรอ damage หมด เคนหายี่สังเกตอย่างนั้นเหรอ ตายเรียบร้อยครับ และทุกคนถึงแม้ผลทรายจะโดน nerf ตอนเราใช้ skill X จะเดทสองจันไม่ได้แต่ถ้าเกิดเรารู้ว่ามันจะเดทสองจันได้ตอนไหนก็เล่นง่ายละ ลองท้าคนที่ PVP ดูแล้วกัน โหดจริงในคลิปผมนี่ก็ไม่ PVP นับเลยแล้วกันติดตามอยู่นะครับ พิมพ์แชท Come on man จับ รอ damage หมด รู้สึกว่าเขาเอาเป็นผ้าคลุมกาตาคุริด้วยฮาคิสังเกตจะหลบ เยอะมากขึ้น ถ้าเกิดอันนี้เอาเป็นแบบโซเคนนะทุกคนใครจะเอาเป็นโพก็ได้นะเอาไว้ stun ก็ได้นะทุกคนแบบ stun แล้วก็ต่อได้ ผล สาย skill X อันนี้เอาเป็นโซเคนโดนขัด skill นี่ Come on โดนขัด อันนี้สังเกตเด็ก โอ้โหเห็นป่ะทุกคนมันการเล่นผลทรายต้องใช้ ไอ้นี่อย่างมากเลยเรียกว่าทักษะ ก็คือความแม่นนั่นแหละทุกคน พอ skill X เนี่ยมันจะโดนยากนิดหน่อย เน้นรอจังหวะ สวย หัวตายเรียบร้อยครับ ฮ่าตายเลยทุกคน วันนี้จำได้พีพีไปสารรับสามแล้ว วันนี้น่าจะมาใหม่นะ เดี๋ยวผมรอเข้าพีพีกันเสร็จ กระโดดยังไงล่ะ รู้สึกว่าคนนี้ดาบคาตาคุริพีพีอยู่จะเป็นสายปืนด้วย ตอบไม่ได้ FCE พิมพ์โอเค ตาย เราต่อเลยกันพิมพ์เกิลไปทุกคน มา รอจังหวะ Come on man ถึงแม้จะโดน nerf แต่ก็โกงเหมือนเดิม สวยทุกคน หาพลาดไปที่ไอ้นี่ผมไกล ตัวละครผมอยู่ไกลเกินไป โอ้ยตัวละ แรงด้วยประเด็น โอ้โห ปืนพิษถึง แรงมากเลยเพื่อน เดี๋ยวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นโพแล้วกัน น่าจะง่ายนะ มาเกิลใหม่ พลาด แล้วก็ใช้ skill ไปนะครับผม ปืนพิษคือเราพลาดทีนึงคือตาย นี่ครึ่งหลอดตอดไปเรื่อยๆ โดน ตายครับ เรียบร้อย อู้ ตายเลย เอ็งเปิดมีอย่างนั้นล่ะ เอ็งก็ติดตัวตายซะ ผลประตูด้วย โอ้โห ผลนี้ หายไปไหนอีก อุ้ย เฮ้ย ว่ามาก่อนนี่เลยนะ นี่คอมโบนี่ไป แบบต่อตายไปครับ ผมโดนวาร์ปมาก่อนนี่ ผมต้องรออีคอมแบทหายแล้วรีตัว ผลประตู รอแป๊บ ผมว่าปืนพิษน่าจะรอผม PVP แน่นอนทุกคน ผมว่าตาย ลอง go ดูนี่ มา เอ้ย What มี PVP คนนั้นอยู่นะเว้ย มา โซ โอ้ อุ้ย ไม่เลือดหายไปเยอะยังวะ นี่ก็ใส่แว่นดูฟ้าเนี่ย โดนคอโบทีนึงเลือดหายโคตรเยอะเลย มาดิสวนเอาตอดเอ้า มันมีคนที่ skill ใส่อยู่อะโดน มาตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ เห็นปะ ไปฆ่ามันได้ก่อน โอ้ผลประตูมาจากไหนเนี่ย โอ้เริ่มมั่วกันแล้วทุกคนเริ่มมั่วกันละ เริ่มนัวกันละ โอ้โห โหนัวกันมั่วเลย ผลทรายก็เล่นบน เล่นข้างบนไม่ได้นะผลนี้ นัวอย่างงั้นล่ะ ระเบิดไปสวย เรียบร้อยครับตาย โอ้เอาตาย เริ่มมั่วกันแล้วนะ โอ้โห ลองดูนี่สิ ความมั่วนี่มันอะไรกัน ผมว่าวันนี้ตาย อุ้ยอุ้ย เรียบร้อยครับเอ้า3-3ฮะ ผมประตูวาร์ปหนีอ่ะ ผิดคนอีกประตูก็หาย คนนี้ล่ะ นะ โอ้โอ้ไปโดนนี่ก็ เอ้ย อ๋ออ๋ออ๋อมั่วกันจะจัด มาดิเพื่อน อันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวฆ่ามนุษย์ตัวเขียวนี่ก่อนตัวเขียว ผลประตู ผลหายตัวได้กันล่ะ พลาด ผมกลัวเขาจะพาผมไปเกาะอื่นนะสินี่แหละ เอามั่วมั่วมั่ว เออสวย ว้าไปเยี่ยว ตายครับ3-3ฮู้เป็นไงอ่ะ อย่าเป็นว่าคนอื่นอย่างกันเหรอ เอาล่ะทุกคนก็การเล่นผลทรายเนี่ยถือว่าเป็นผลที่ เล่นต้องใช้ทักษะนิดนึงนะคะผมนะสำหรับทักษะการแบนนี้เพราะ skill X นะคะผมนะคือ skill ที่ต้องใช้บ่อยมากๆนะคะผมในการล็อกศัตรูและ combo นะ ต้องแบบเมาส์นิ่งมากก็จับเนี่ยเห็นปะ อันนี้ก็ ผลก็เล่นง่ายเลยนะคะผมนะถ้าเกิดเราแบบรู้จังหวะว่าตอนไหนเดทรงจันทร์เราจะเดทรงจันทร์ได้นะ ก็ง่ายเนี่ยรอนี่หมดปุ๊บเห็นปะเดทรงจันทร์ได้เลย นี่ก็ถือว่าเล่นโกงเหมือนเดิมนะคะผมนะสำหรับผลนี้ จับปุ๊บรอตรงนี้หมด ใช่ปะจะกระโดดได้ถ้าเกิดยังไม่หมดแล้วก็จะกระโดดไม่ได้นะครับผม
Okay.
ก็เพราะ skill ของ skill X เนี่ยของผลทรายน่ะก็ ระยะเนี่ยก็ถือว่าไกลอยู่นะคะผมนะจากตรงนี้ปะก็ถึงนะทุกคน ผมว่าเล่นผลทรายเนี่ยก็คือต้องรอจังหวะตอนที่ศัตรูแบบพลาดอย่างเช่น skill ผลมืดพลาดอะไรเงี้ยก็ใช้ skill ทรายจับไปนะครับผม นะจับแล้วก็ combo เลยนะ แบบนี้ เราด้วยสัตว์ก็ได้นะนวล เกมมีประมาณนี้นะ นะทุกคนก็ไปเพียงเท่านี้นะคะผมนะสำหรับการใช้ผลทรายล่าค่าหัวนะคะผม นะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะผมตอนนี้ไปอะครับบ๊ายบาย